อร่อยมาก อะไรกันป้าของโบราณอย่างนี้เนี่ยป้ามีหน้ามาคิดเงินกับฉันเหรอฮะนี่พวกฉันกินเนี่ยก็บุญขนาดไหนแล้ว
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
มาเลย
ของคือของขาจ้าไม่ได้
ก็รู้สิก็ดูนิสัยแบบเนี้ยใครเขาอยากจะขายให้
เฮ้ยไอ้ชวิน โอ้ย ถึงสักที นั่งเรือมาเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยนี่น้องแนน แน่ใจนะว่าเรือที่ออกไปเมื่อกี้เนี่ยเขาจะกลับมารับเราตรงนี้ที่นี่
แน่ใจสิฉันนัดกับเรือไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ้างั้นก็ดีเลยจ้ะนี่ บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่เราจะมากว้านซื้อที่เอาไปเสนอเจ้านายของเรานะ
ใช่
นี่น้องปรางจ๊ะ แล้วเจ้านายของเราเนี่ยพี่ได้ข่าวว่าถ้าเรากว้านซื้อที่ตรงนี้ไปหมดแล้วเนี่ยแล้วเอาไปเสนอขายเขาเนี่ยเขาจะให้โบนัสเราด้วยเหรอจ๊ะในฐานะที่น้องปรางเป็นเลขานะจ๊ะ
ใช่ค่ะเรานะคะจะได้โบนัสกันคนละหลักล้านเลยล่ะค่ะพี่
ถ้าหลักล้านแบบนี้นะ ฉันบอกเลยนะว่าถ้าฉันได้เงินปุ๊บฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศปั๊บเอาไปแบบไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์จะไปให้หมดเลยแก
ส่วนฉันนะจะเอาไป Korea เพราะว่าจะไปศัลยกรรมหน้าที่เกาหลี
โอ้
จะไม่น่ารีบเป็นยุงเลย
ดีนะจ๊ะกลับมาขอให้สวยกว่านี้นะจ๊ะ
ได้สวยแน่ค่ะ
แน่นอนว่าถ้าฉันได้เงินหนึ่งล้านบาทฉันจะเอาไปดาวน์รถสปอร์ตแล้วก็จะมาขับปาดซ้ายปาดขวาขึ้นเหนือล่องใต้แล้วก็จะหาพริตตี้มานั่งได้สักสองคนดีนะ แหม ว่าแต่ นี่แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยติดต่อใครไว้เหรอ
เนี่ยไลน์กลุ่มก็ไม่ยอมอ่านเวลาประชุมก็ไม่ยอมตั้งใจฉันเนี่ยคุยกับนายหน้าที่ชื่อคุณลินไว้ เออว่าแต่คุณลินยังไม่มาอีกเหรอเดี๋ยวลองโทรเช็คดู
เออโทรสิโทรสิ โอ้ย
ฮัลโหลค่ะคุณลิน คุณลินคะตอนนี้พวกเราสามคนถึงแล้วนะคะคุณลินอยู่ไหนเหรอคะ
ค่ะคุณแนนพอดีว่าลินติดธุระอะค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะกลับไม่ทันเรือเดี๋ยวคุณแนนเข้าไปรอที่บ้านจันหอมริมน้ำก่อนเลยนะคะอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวลินตามเข้าไปค่ะ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ตกลงคุณลินเขาว่ายังไง
นั่นสิ
คุณลินแกบอกว่าแกติดธุระประมาณอีกสิบห้านาทีถึงจะเข้ามาพาเราไปเจอเจ้าของบ้านตัวจริงแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องเข้าไปข้างในบ้านนี้ก่อนไปค่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะเรารีบเข้ากันเถอะไม่ยืนอยู่ทำไมเนี่ยเมื่อย
ไปไปสิจ้านำไปสิจ้านำไปสิจ้าสาวๆ ตามมาเลยจ้าสาวๆ
วู้ วู้
ที่นี่นะเหรอบ้านจันหอมริมน้ำแม่ฉันว่าบรรยากาศมันเหมือนร้านอาหารเลยนะ
นั่นน่ะสิแกพูดไปพูดมาก็เริ่มหิวแล้วว่า
โอ้นั่นน่ะสิ
อุ๊ยแกตรงนู้นเหมือนมีร้านขายอะไรก็มีสักอย่างอะเราลองไปดูกันไหม
ไปดูกัน
ไปไปเข้าไปเลยไปเลย อืม เอ่อป้าจ๊ะ
จ๊ะ
ไอในหม้อเนี่ยอะไรเหรอป้า
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องสูตรโบราณจ้ะ
โอ้
อร่อย
เอออร่อยเหรอป้า แต่ของบ้านๆแบบนี้พวกฉันก็ไม่รู้จะกินเป็นหรือเปล่านะถ้างั้นฉันสามคนขอเอามาลองสักจานหนึ่งก่อนแล้วกันนะป้า
จ้ะ เชิญนั่งก่อนจ้ะ
จ้ะป้าเอาไปเสิร์ฟไปชั้นตรงนู้นนะ
จ้ะ
เร็วๆนะจ๊ะป้า
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณมาแล้วจ้า ทานให้อร่อยนะคะริมแม่น้ำในยามค่ำคืนจ้า
ขอบคุณค่ะป้า
จ้า
โอ้ย หอมมาก
หน้าตามันดูโบราณดีนะจ๊ะป้าฉันพวกฉันขอลองชิมกันหน่อยแล้วกันนะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวฉันชิมก่อนคนแรก ฉันชิมก่อน
ฉันชิม
งั้นฉันชิมก่อนแล้วกัน
อร่อยมาก ไม่อร่อย
ไม่ได้อย่ามาแย่งอันนี้ถึงเนี่ย
ฉันก่อนสิ
อืม อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก มันก็เตี๋ยวบ้าอะไรเนี่ยไม่ได้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอถ้าสองคนแย่งกันกินหมดเลยเหรอเนี่ย
พี่อะไร
เต็มปากเลย
พี่ด้วย
อ้าว
นี่ ของอร่อยขนาดเนี้ยทำให้แค่จานเดียวได้ยังไง ป้า ป้า
จ๋า
ป้ามานี่สิ
มาแล้วจ้า
ป้า ป้าไปเอามาให้ฉันอีกจานนะฉันหิว
ใช่และฉันก็ขอเบิ้ลอีกจานหนึ่งด้วย
ไม่พอนะป้าเบิ้ลอย่างเดียวไม่พอฉันขอเอากลับบ้านด้วยเพราะฉันจะเอาไปฝากคนที่บ้าน ป้าไปเอามาสิจ๊ะ
เร็วหิว
ได้จ้ะแต่จานละห้าสิบบาทนะจ๊ะ
อะไรกันป้าของโบราณอย่างนี้เนี่ยป้ามีหน้ามาคิดเงินกับฉันเหรอฮะนี่พวกฉันกินเนี่ยก็บุญขนาดไหนแล้วฮะ
นั่นน่ะสิป้าฉันเป็นแขกอะมาหาป้าถึงบ้านป้าต้องให้ฉันกินฟรีสิจ๊ะถึงจะถูกอะป้า
นั่นน่ะสิโอ้ยสงสัยป้าจะไม่รู้ซะแล้วว่าพวกเราอ่ะเป็นใคร
ใช่
เป็นใครเหรอคะ
ป้าถามได้ดีพวกฉันเนี่ยนะเป็นตัวแทนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะมาซื้อที่ดินที่นี่ฉันโอลานหัวหน้าฝ่ายการตลาดและนี่ก็คือน้องแนนคนสวยหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์และนี่ก็คือน้องปรางคนงามเลขาของท่านประธานและท่านประธานก็ได้มอบหมายให้ฉันมากว้านซื้อที่ดินตรงนี้ป้ารู้เลยนะถ้าป้าทำให้พวกฉันสามคนไม่พอใจหลังจากที่บริษัทฉันซื้อที่ดินตรงนี้แล้วป้าจะไม่มีที่อยู่ตรงนี้อีกเลย
ใช่เพราะฉะนั้นนะถ้าป้าไม่มีที่อยู่ที่นี่ป้าก็จะไม่มีที่ทำมาหากิน
ใช่แล้วไม่ใช่แค่ป้าคนเดียวนะที่ฉันโทรหาท่านประธานกริ้งเดียวเนี่ยนอกจากป้าลูกหลานโคตรตระกูลของป้าก็จะไม่มีที่ทำมาหากินอีกต่อไปเลย
รู้แล้วก็ไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ไม่ได้นะคะของซื้อของขายค่ะ
โถ่เอ้ยถ้าไม่ได้นะเดี๋ยวฉันจะไปเอาเองเธอสองคนจับป้าไว้
ได้
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะของซื้อของขายจ้าไม่ได้
มา
ไปฉันไป ไปฉัน
เอาแล้ว
ไปฉัน
ฉันจะตักเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่ครับ
นี่นี่นี่มัน ไอชวินใช่แล้วฉันจำได้ไอชวินเพื่อนตอนมัธยมพวกแกจำได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อฉันจำได้แล้วไอชวินที่เมื่อตอนสมัยเรียนอ่ะมันแย่งทุนการศึกษาฉันเพราะว่ามันเรียนเก่งกว่าฉันนะแก
ใช่ไอชวินนี่แหละที่มันเรียนเก่งจนสาวๆเนี่ยรุมจีบมันอยู่คนเดียวปล่อยให้ฉันแห้งเหี่ยวหัวใจใช่ไหมและที่สำคัญมันมีแม่เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวโบราณตั้งแต่ตอนเรียนอันนั้นนั่นนั่นนั่นขายมาจนตอนนี้เลยเหรอไอชวินดูไม่มีอนาคตเอาซะเลยนะ
ไม่มีอนาคตตรงไหนขายก๋วยเตี๋ยวโบราณไม่มีอนาคตตรงไหน
ก็จะมีอนาคตได้ยังไงล่ะชวินก็แกไม่ได้ทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่เหมือนพวกฉันสามคนยังไงล่ะนี่จะบอกอะไรให้นะฉันสามคนเนี่ยเป็นตัวแทนจากบริษัทใหญ่ที่กำลังจะมากว้านซื้อที่ดินตรงนี้ที่นี่และที่สำคัญถ้าแกทำให้พวกฉันไม่พอใจแกจะไม่มีที่ซุกหัวนอนจำไว้
เดี๋ยวนะ พวกแกสามคนทำงานในบริษัทใหญ่โตและกำลังจะมากว้านซื้อที่ดินตรงนี้
ใช่
จะบอกอะไรให้นะนิสัยแบบเนี้ยเจ้าของเขาไม่ขายให้หรอก
แหมแกจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าของจะไม่ขายให้พวกฉันน่ะ
ก็รู้สิก็ดูนิสัยแบบเนี้ยใครเขาอยากจะขายให้
ไอ้ชวิน
เออ เกิดอะไรกันขึ้นเหรอคะ
คุณลินคะ คุณลินมาก็ดีแล้วค่ะ พอดีว่าที่ตรงนี้ที่เรากำลังจะเป็นเจ้าของค่ะ มันมีส่วนเกินอยู่ค่ะ คุณลินช่วยเอาออกไปหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วครับคุณลิน คุณรินรู้ใช่ไหมครับ ว่าพวกเราสามคนเนี่ยได้รับมอบหมายจากเจ้านาย มาให้ซื้อที่ดินตรงนี้ และถ้าเจ้านายผมไม่พอใจ เพราะผมเอาเรื่องที่นี่ไปรายงานแล้วก็ คุณรินก็จะไม่ได้ค่านายหน้านะครับ เพราะฉะนั้นคุณรินช่วยกำจัดส่วนเกินออกไปให้ผมเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ส่วนเกินที่คุณว่าเนี่ยหมายถึงใครเหรอคะ
ก็ไอ้ชวินนี่อยู่ข้างหลังนั่นเลยครับ
ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะคุณลิน
ก็เพราะว่าคุณชวิน แล้วก็คุณแม่ของคุณชวิน เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ที่คุณยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ฮะ
เจ้าของที่ดินผืนนี้
เจ้าของที่ดินผืนนี้
ฉันขอทางหน่อยคุณริน ใช่ ฉันเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ มีปัญหาอะไรไหม ไม่คิดเลยนะว่าเพื่อนเก่าของฉันน่ะ จะมีนิสัยที่แย่ ไม่ต่างจากอดีตเลยนะ แย่ยังไงก็แย่อย่างนั้น พวกแกนี่ไปทำงานที่บริษัทใหญ่โตเนี่ยเขาจับฉลากเข้าไปเหรอ ถึงได้งานแบบเนี้ย กะว่าได้รับผลประโยชน์จากการซื้อที่ดินตรงนี้ละสิ ขอโทษนะ ฉันไม่ให้ ฉันจะไม่ขายที่ดินตรงนี้ให้กับพวกแกสามคน เพราะฉะนั้นพวกแกจะไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
ชวิน แต่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เพื่อนกันก็ต้องช่วยสนับสนุนกันสิ
มุกนี้มุกเก่ามากโอลาน มุกยังไม่พัฒนาเลยอ่ะเพื่อน ขอโทษนะ มีสองทางให้เลือก ระหว่างกลับไปทางพื้นดิน หรือกระโดดน้ำแล้วกลับไป
เออเอ
นี่มันที่ดินของฉัน
อฉัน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 ว่าย
ถ้าไม่กลับไปตอนนี้นะ ฉันจะเรียกตำรวจ
ว้ายตำรวจเหรอ
แกจะอยู่ทำไมล่ะ
คุณเด่น
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ไปไหนล่ะ
โทรตามคุณตำรวจเลย
ไปทางนี้
ว้ายไปไปไป
ไปด้านนู้นไปด้านนู้นไปด้านนู้นกระโดดน้ำไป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  ว่ายน้ำเก่งจังนะ